วันนี้จะมีการแข่งขันแล้วครับ ระหว่างจ่อยซอดแจ้งกับทีมเทศบาลนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปรอบนี้ตัดสินกันที่ สองนาทีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้เจ้า เฮ้ย คุณละสอง กินจอดเนี่ย ยินวัด
แม่ว่าไงแม่ เอาแม่
เอาสินะ
เดี๋ยวเอาแม่
คุณละบอลนะ เว้ย
ไปไปเที่ยววัดโตเด้อ
มาเลยมาเขาคือเขา
ไว้กระซัง
ได้เอวมา เอาจริงแล้วรอบเฮ้ยบ่เห็นพญานวด
ไอ้เป็นคอนเซ็ปต์นึงครับ
บ่เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าเสร็จนึงครับ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไอ้ยา
อีกพุทธเซนเสมอกันพญานวดบ่เห็นนี่นี่
คอนเซ็ปต์นึงครับ
เห็นว่าอยู่นี่
ปั๊บโอ้ย
กระจอก อ้าวพญานวดมาตัดสินกันเลย
ปั๊บเฮ้ย
พี่เจ้าเบิ่งผม ที่หนึ่งและบัวัน เฮ้ย เป็นไหนล่ะเป็นไหนห่วยอยากเจออีกบอกได้เด้อ ห่วย